สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ได้สินค้ามาอีกแล้วนี่เพื่อนๆดูว่าอันนี้อะไรนี่คงรู้นะเป็นผ้าเทปกันน้ำนี่ผ้าเทปกันน้ำ <coughs> แกะเลยนี่ อันนี้ผ้าเทปกันน้ำสองอย่างแล้ววันนี้ นี่ครับ อันนี้5 บาท อันนี้ซื้อมาในราคา5 บาท ผ้าเทปกันน้ำ มาดูนี่ต่อเพื่อนๆอันนี้ ให้ทายว่าเป็นอะไรไม่ใช่เสื้อ ไม่ใช่เสื้อไม่ใช่อะไร ดูครับครับ รีบ แกะให้เห็นเลยเนี่ย นี่ แม่ เป็น ผ้าคลุมรถมอไซค์ ปิดไว้กันแดดกันฝน อันนี้25 บาท 25 บาท อันนี้5 บาท อันนี้25นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดูตรงนี้ โอ้ยพอได้นะ พอได้พอได้โอ้โห โอ้โหนี่ได้เลยเหมาะ นี่ นี่ครับ